ผมพูดฟังดูให้ครบถ้วนว่าผมพูดอยู่บนสิทธิในการที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติผมพูดอยู่ในบนสิทธิที่ผมจะรักษาผลประโยชน์ของประชาชนของคนไทยทั้งชาติถ้าผมจะพูดอย่างนี้แล้วชีวิตผมจะต้องหยุดลมหายใจ พร้อม จะพูดอย่างนี้แล้วให้มันเป็นวาทกรรมให้มันเป็น digital footprint ฝากไว้ในโลกโซเชียลมีสถาบันการเมืองสถาบันหนึ่งที่ชื่อพรรคทางเลือกใหม่โดยมีนายราเชนตระกูลเวียงเป็นหัวหน้าพรรคยืนขึ้นมาสู้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถาบันสภาแม้แต่อยู่ข้างนอก ผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็จะทำหน้าที่ตลอดไป ผมพูดฟังดูให้ครบถ้วน ว่าผมพูดอยู่บนสิทธิในการที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ ผมพูดอยู่ในบนสิทธิที่ผมจะรักษาผลประโยชน์ของประชาชน ของคนไทยทั้งชาติ ถ้าผมจะพูดอย่างนี้แล้วชีวิตผมจะต้องหยุดลมหายใจ พร้อม จะพูดอย่างนี้แล้วให้มันเป็นวาทกรรมให้มันเป็น digital footprint ฝากไว้ในโลกโซเชียลว่าอย่างน้อยมีสถาบันการเมืองสถาบันหนึ่งที่ชื่อพรรคทางเลือกใหม่โดยมีนายราเชนตระกูลเวียงเป็นหัวหน้าพรรค ยืนขึ้นมาสู้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถาบันสภา สถาบันการเมืองในสภาแม้แต่อยู่ข้างนอก ผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็จะทำหน้าที่ตลอดไป ดังนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าวันนี้ Entertainment Complex หลุดจากคณะรัฐมนตรี เข้าสู่สภารอพิจารณาได้อย่างไรครับ ก็ในเมื่อเขาคัดค้านกันเขาไม่เอากันแล้วทำไมเหตุการณ์อย่างนี้ เศรษฐกิจไม่ดีทำไมไม่เร่งก่อน ปัญหาชายแดนเขาลุกล้ำเข้ามาทำไมไม่จัดการก่อนแต่กลับใช้สถานการณ์นี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติส่งให้สภาผู้แทนราษฎร พี่น้องประชาชนต้องตื่นรู้ต้องตื่นทันอยากรู้วิชาการต้องฟังคนอื่นแต่ถ้ารู้จินตนาการบนผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนผมมั่นใจว่าผมมีจินตนาการไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับก็ต้องฝากเบื้องต้นใน เทปนี้
ประเด็นสำคัญ ก็คือ พี่น้อง ชาวกัมพูชาหรือเขมร พี่น้องชาวไทย สองราชอาณาจักรนี้ มีตำนานคู่กันมา ตั้งแต่โบราณกาลเป็นพันๆปี มาในปัจจุบัน เรามี องค์กรใหม่ คือ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งหลอมรวมพี่น้องในอาเซียนอีก 10 ประเทศและกำลังจะได้สมาชิกใหม่ เป็นประเทศที่ 11 เพราะฉะนั้นการพัฒนา ในแต่ละประเทศ ในกลุ่มนี้กลุ่มอาเซียนก็ได้พัฒนาหลอมรวม ให้มีจิตใจ เป็นชาวอาเซียน เป็นอาเซียนเว เป็นเศรษฐกิจอาเซียน เพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตในอาเซียนก็ผนึกกำลังกัน โดยแก้ปัญหาเศรษฐกิจเป็นหลัก เรื่องความขัดแย้งต่างๆเป็นเรื่อง ปลายเป็นเรื่องรอง อยู่ๆ กัมพูชาหรือเขมรก็ มาทำเรื่องขึ้นมา